ก็พอเราได้น้องสองคนความสุขคูณสองค่ะ แต่ความกังวลก็คูณสองเช่นกัน เวลาเราตั้งครรภ์แฝดพอเรามีน้องสองคนก็จะมีโรคแทรกซ้อนที่เกิดจากการตั้งครรภ์มากขึ้น อันได้แก่ หนึ่ง พอเรามีน้องสองคนน้ำหนักของลูกในท้องก็จะเยอะ ก็จะกระตุ้นให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดได้ พอเรามีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเยอะ ก็กระตุ้นให้เกิดเบาหวานช่วงตั้งครรภ์ได้ พอเรามีเบาหวานขึ้น ความดันก็มักจะสูงขึ้นช่วงตั้งครรภ์ได้ ซึ่งความดันสูงในคนท้องก็จะเรียกว่าครรภ์เป็นพิษค่ะ สวัสดีค่ะ หมอแพทย์หญิงมณีรัตน์พิชิตรณชัย เป็นสูติแพทย์ประจำโรงพยาบาลสินแพทย์เทพารักษ์ค่ะ ครรภ์แฝดก็จะเป็นครรภ์ที่เราตั้งครรภ์ทารกสองคนในครรภ์นะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าแฝดแท้กับแฝดเทียม แฝดแท้ก็หมายถึงแฝดที่เกิดจากไข่ใบเดียว ก็จะเป็นลักษณะของแฝดที่หน้าเหมือนกันค่ะ เหมือนกันทุกอย่างเลย ดี เอ็น เอ เหมือนกันเลย เพศเดียวกัน แต่แฝดเทียมก็หมายถึงแฝดที่เกิดจากไข่สองใบค่ะก็จะเป็นลักษณะของแฝดพี่แฝดน้อง หน้าไม่เหมือนกัน อาจจะคนละเพศ แต่คลอดออกมาในเวลาเดียวกัน ตั้งท้องพร้อมกัน หรือเรามองกว้างๆ ก็จะเป็นแฝดที่เรียกว่าแฝดธรรมชาติ กับแฝดที่เกิดจากวิทยาศาสตร์การเจริญพันธุ์ เช่น การฉีดเชื้อ การทำ อิกซี่ การทำ ไอ วี เอฟ ก็จะเป็นลักษณะของแฝดที่เรียกว่าแฝดพี่น้องค่ะ ถ้าเป็นแฝดเหมือนแฝดแท้ก็เป็นธรรมชาติค่ะ ก็คือถ้ามี ดี เอ็น เอ มีญาติพี่น้อง มีกรรมพันธุ์เป็นแฝดเหมือน ส่วนใหญ่จะตกถึงลูกถึงหลาน แต่ถ้าเป็นแฝดเทียมก็อาจจะเกิดจากธรรมชาติได้บ้าง แต่ส่วนใหญ่ปัจจุบันนะคะก็เกิดจากวิทยาศาสตร์การเจริญพันธุ์ ก็เพิ่มโอกาสการเกิดแฝดที่เป็นพี่น้องเพิ่มขึ้นค่ะ ก็พอเราได้น้องสองคนความสุขคูณสองค่ะ แต่ความกังวลก็คูณสองเช่นกัน เวลาเราตั้งครรภ์แฝดพอเรามีน้องสองคนก็จะมีโรคแทรกซ้อนที่เกิดจากการตั้งครรภ์มากขึ้น อันได้แก่ หนึ่ง พอเรามีน้องสองคนน้ำหนักของลูกในท้องก็จะเยอะ ก็จะกระตุ้นให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดได้ พอเรามีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเยอะ ก็กระตุ้นให้เกิดเบาหวานช่วงตั้งครรภ์ได้ พอเรามีเบาหวานขึ้น ความดันก็มักจะสูงขึ้นช่วงตั้งครรภ์ได้ ซึ่งความดันสูงในคนท้องก็จะเรียกว่าครรภ์เป็นพิษค่ะ การตั้งครรภ์แฝดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีโรคแทรกซ้อนมากขึ้นค่ะ โรคที่เราเจอบ่อยๆก็จะมีอยู่สามโรคนะคะ โรคแรกก็คือการคลอดก่อนกำหนด เนื่องจากเราอุ้มทารกที่มีสองคน งั้นเวลาที่ครบกำหนดของครรภ์ทั้งสองคนที่เทียบกับครรภ์เดี่ยวเนี่ยจะแตกต่างกัน ปกติครรภ์เดี่ยวจะครบกำหนดที่ประมาณ สี่สิบ สัปดาห์ แต่ว่าครรภ์แฝดเนี่ยอาจจะครบอยู่แค่ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด สัปดาห์ค่ะ งั้นก็แปลว่าโดยเฉลี่ยเราจะคลอดก่อนประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ อันที่สองพอเรามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นช่วงตั้งครรภ์ก็กระตุ้นให้มีเบาหวานช่วงตั้งครรภ์นะคะ พอมีเบาหวานช่วงตั้งครรภ์ส่วนใหญ่เบาหวานกับความดันจะมาคู่กันนะคะ พอความดันขึ้นมากๆในช่วงไตรมาสสามไตรมาสสองเนี่ยค่ะ ก็จะเกิดโรคที่เราเรียกว่าครรภ์เป็นพิษ ก็คือรกผลิตฮอร์โมนบางอย่าง แล้วก็ทำให้ความดันของคุณแม่ขึ้นสูง พอขึ้นสูงถึงระยะที่อันตรายก็เรียกว่าเกิดพิษ พอเกิดพิษเขาก็เลยตั้งชื่อว่าครรภ์เป็นพิษ ซึ่งก็มักจะมาคู่กับครรภ์แฝดค่ะ การดูแลของคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ครรภ์แฝดจริงๆมีความพิเศษมากกว่าครรภ์เดี่ยวอยู่ค่ะ การดูแลครรภ์แฝดจะต้องประณีตพิถีพิถันมากขึ้น เช่นเราจะต้องคำนึงสารอาหารมากขึ้น จุดมุ่งหมายของเราคือลูกของเราทั้งสองกลับบ้านพร้อมแม่ไม่เข้าตู้อบนะคะ งั้นการประคองไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่เรียกว่าคลอดก่อนกำหนดก็จะเป็นปัจจัยหลักสำคัญ ในระหว่างทางที่เราจะไปถึงปลายทางอะค่ะ งั้นในเรื่องอาหารที่เราพยายามดูมากขึ้น สิ่งสำคัญเราก็ระวังโรคแทรกในกลุ่มความดันและเบาหวานเพิ่มขึ้น ฉะนั้นในการดูแลครรภ์แฝดเราก็จะระวังเรื่องน้ำตาล เรื่องเกลือ เรื่องเค็มที่จะทำให้ความดันขึ้น เพื่อลดภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานและก็ความดันช่วงตั้งครรภ์ด้วยค่ะ ก็ช่วงคลอดกับช่วงหลังคลอดก็พิเศษกว่าครรภ์เดี่ยวอีกค่ะ เช่นตัวเลือกของการคลอดอ่ะเราจะมีไม่ได้มาก ถ้าเป็นครรภ์แฝดเนี่ยจะเพิ่มโอกาสการผ่าคลอดสูงขึ้น เพราะว่าการที่เราจะคลอดเองได้นั้นก็มี แต่เป็นกรณีที่น้องเอาหัวลงทั้งคู่ ก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ไม่มากค่ะ อันที่สองหลังคลอดปกติคลอดคนเดียวหลังคลอดก็วุ่นวายอยู่แล้ว แต่พอสองคนคูณสองค่ะ ก็ทั้งเรื่องการบริหารเรื่องนม การปั๊มนม การเข้าเต้าหรือแม้กระทั่งการดูแลตัวเองหลังคลอดก็จะมีภาวะที่เปลี่ยนแปลงมากขึ้น ฮอร์โมนก็อาจจะเปลี่ยนแปลงมากขึ้น ทั้งการดูแลหลังคลอดของครรภ์แฝดก็สำคัญค่ะ จะต้องดูแลเป็นพิเศษ มีตัวช่วย มีสามีมาช่วย แล้วก็ในการบริหารนมก็จะลำบากมากขึ้นค่ะ เมื่อเรารู้ว่าตั้งครรภ์ไม่ว่าครรภ์เดี่ยวหรือครรภ์แฝด สิ่งสำคัญเราจะต้องรีบมาโรงพยาบาล เพื่อพบสูติแพทย์นะคะ เพื่อประเมินทารกในครรภ์ แล้วก็ได้รับคำแนะนำตรวจเบื้องต้นเกี่ยวกับเด็กทารกในครรภ์นะคะ ปัจจุบันก็มีตั้งแต่การตรวจเลือด ตรวจอัลตราซาวด์ ตรวจโครโมโซมเพื่อเช็คความละเอียดของน้องนะคะ รวมถึงใกล้ๆคลอดเราก็สามารถประเมินการคลอดได้ด้วยนะคะ การดูแลครรภ์อย่างสม่ำเสมอเริ่มตั้งแต่ที่ตัวเรานะคะ อันดับแรกก็คือกินอาหารที่เหมาะสม มีจิตใจที่แจ่มใส ไม่เครียดไม่กังวลเกินไป รักษาระดับน้ำหนักที่เพิ่มระหว่างช่วงตั้งครรภ์ให้เพิ่มไปตามเกณฑ์แล้วก็ลดภาวะแทรกซ้อน ก็จะทำให้ทารกปลอดภัย คุณแม่ก็ปลอดภัยด้วยค่ะ